ช่วงเวลาเกือบๆ 17 นาฬิกานะคะ จะเห็นได้ว่าที่ชายหาดบางแสนตรงจุดนี้ค่ะ ยังคงมีหลายครอบครัวนะคะ ที่อาศัยช่วงวันหยุดยาวช่วงสุดท้ายของวันแบบนี้แหละค่ะ มาพักผ่อนหย่อนใจเดินทางมาท่องเที่ยว สอบถามกับหลายคนนะคะ ก็คือบางคนเนี่ยบอกว่าก็คือเดินทางมากันแล้วก่อนหน้านี้หลายวันแล้วค่ะ วันนี้ก็จะเป็นวันพักผ่อนวันสุดท้าย ก่อนที่จะเดินทางกลับสู่ภูมิลำเนาหรือว่ากรุงเทพมหานครนะคะ อีกหลายครอบครัวก็บอกว่าเอาล่ะช่วงที่ผ่านมาคือคนเนี่ยหยุดยาวกัน เพราะฉะนั้นก็รู้ว่าบางแสนเนี่ยน่าจะมีนักท่องเที่ยวหนาแน่นมากจริงๆ ที่เรียกว่าบางแสนแตกค่ะ เพราะฉะนั้นหลายครอบครัวที่อยู่ในพื้นที่กรุงเทพหรือว่าจังหวัดใกล้เคียงเนี่ยอย่างนนทบุรีปทุมธานีสมุทรปราการ หรือแม้แต่จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะคะฉะเชิงเทราเนี่ยเขาอาศัยช่วงวันหยุดวันเดียวแบบนี้ค่ะ ก็เดินทางมาจากบ้านของพวกเขาเพื่อจะมาท่องเที่ยวยังบางแสนที่นี่นะคะ
มาจากสมุทรสาครค่ะ
มาตั้งแต่กี่โมงคะ
มาตั้งแต่3 โมงเช้าจ้ะ
ค่ะ ตั้งใจมาที่นี่
ตั้งใจมาที่วัดเขาปทุมก่อนจ้ะแล้วก็ถึงได้มาบางแสนจ้ะ
ค่ะ แล้วมาถึงบางแสนกี่โมงกันคะ
ตอนบ่าย3 โมงอะจ้ะ
เดี๋ยวจะกลับกันกี่โมงคะ
เนี่ยกำลังจะกลับค่ะ เพราะว่าน้องต้องไปโรงเรียนจ้ะ
ตัวเล็ก
จ้า
เล่นน้ำสนุกแล้วนะ
สนุก
ค่ะรถติดมาไหมคะ หรือว่าเราวางแผน
ไม่ติดค่ะ รถมาโล่งมากเลย
ห่วงขากลับไหม
จ้าห่วงขากลับ <laughs> ขากลับรถติดแน่ๆเลย
ค่ะ
เดินทางมาจากอยุธยาครับ
มากันกี่คนคะ
มาทั้งหมดนะครับ ครับ
มาตั้งแต่เมื่อไหร่คะ
มาตั้งแต่ตอนเช้าแล้วครับ พอดีว่ารถมันติด แล้วก็มาที่ก็วนตรงเนี้ยครับ แล้วพอดีรถมันวันนี้คนเยอะครับ ผมเดี๋ยวจะกลับอยุธยาครับ ผมว่าบางแสนนี่เป็นอะไรที่สุดยอดแล้วครับโหเนี่ยอาหารก็ถูกกับข้าวก็อร่อย ครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือว่าไม่แพง ใกล้บ้านที่สุด
ค่ะกับเส้นทางท่องเที่ยวใช่ไหม
ใช่ครับผม
บ้านกับที่นี่
ครับผม
ขับรถจริงๆกี่ชั่วโมงคะ
ชั่วโมงเดียว
อำเภออะไรของอยุธยาคะ
ผมอยู่อำเภอบางปะหันครับ
ใช่ก็ยังคงมีนักท่องเที่ยวใช้พื้นที่กันเต็มที่ตลอดแนวความยาวของชายหาดบางแสนกว่า 3 กิโลเมตรเลยนะคะ ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนจะทำอะไรนะคะ ปีใหม่นี้ขอให้ทุกท่านปลอดภัยใช้ชีวิตอย่างมีความสุขและขอให้ทุกท่านเดินทางกลับภูมิลำเนาโดยสวัสดิภาพค่ะ สวัสดีปีใหม่ทุกท่านนะคะ